สบายดีพี่น้องอาหารมาแล้ววันนี้ แกง อ่อมเครื่องในไก่ แป้งนัวกับเบิด ปานน่ะเครื่องคั่วเพาะมาซั่น
โน่กับเบิร์ด
แป้งนัวผัดบ่มี นุ่งกลมแล้วจมอยู่ แท้ เขาเช่าทางแล้วบ่จังเบิกเอง ฮะ
ไว้เนาะทางแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวอยู่ไส อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จ๊ะ ฮะ อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จ๊ะ
ร้านดัง
3,000 เอามาเฮ้อลุงกลมได้เด้อนะตอนประแดนะ
ปั้น ว่านยังบ่เบิดว่าน
บ่เบิด โอ้ยข่อยนี่สองติ๊บ
แกงหน่อไม้มาหน่อยบ่ว่านมันเลยบ่เบิด
แกงหน่อไม้หน่อย ตายเลยฮะ ไต
ป้าไปหาจะได้หาบมากยังอยู่ในหนอง
เออ
ไปที่แกงมากิน
น่าน
แน่
แกงเลยกินต้ม
เป็นจังได
ข้าวต้มให้กินเลย
โอ้ย เทยไม้อันเทยไม้ทับเจ้าของอะไรกันนะ
บ่วงมา
ต้องบวงต้องเลียงเรา
โอ้ บ่วงบ่ไหวแล้วมือมึงน่ะมึง
อิหยังอะนะ มักพริกบ่นะ
หมักนี่นี่เพื่อนแล้ว
เออ
แกงเป็นไรไก่
เสียแต่บ่มีแป้งนัวใส่แจ่วเพิ่นว่า มีหยังอันน่ะ มกหน่อไม้ มันบูดเลย แต่เมื่อคืนนี่ สมพอลาจังให้แล้วกินเมื่อคืนนี่ก็บ่ละ
เอาทั้งหมดแล้ว นั่นไหนละ ทองดี
เฮ็ดหยัง
ผมไปกินของมันกินในตู้เย็นผมไปกินเหรอ
<laughs>
เจ้า จะมาหรือบ่
มาแต่มือคืน
จะทำเยอะเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย สิแล้วก็บ่แล้วมื้อนี้ อิฐเบิด ว่าสิก่อให้มันแล้วก็บ่แล้ว โถส้วมนี่ก็ได้ ห้องขี้ก็ได้ อิฐเบิด ทางเทิงก็สิ แต่กี้ว่าสิบ่ได้เทคานเนาะ แต่แรกๆ ว่าสิบ่ได้เทคาน มาเปลี่ยนแผนให้เทคานบาดนี้ ให้เทคานทับหลังบาดนี้ ก็กินข้าวยาพี่น้อง กินข้าวเที่ยง มื้อนี้เพิ่นมีอ่อมเครื่องในไก่มาสู่กินพี่น้อง <coughs> แปนเอิดเติดบาดนี้พี่น้อง ถางไม้น้อยแปนพื้นเนาะ อันนี้คือเขาเอิ้นแปนพื้นพี่น้องเอ้ย ป่าไม้ยังคือเก่า แต่ว่าซ่อมลงให้มันแปนพื้น ไม้ใหญ่ไม้อันนั้นก็ยังมี เพิ่นจ้างเขาถาง ตัวนั้นเพิ่นบุกเบิกเองพี่น้อง ยังดอนหน่อยหนึ่งเพิ่นบุกเบิกเอง <coughs> รอแต่ว่ามันแข็งแล้วเฮาก็สิขึ้นเทคาน บาดนี้ ขึ้นเทคานทับหลัง มื้ออื่นมาก็สิขึ้นหลังคา เพิ่นก็ซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังสิ ห้องก็ได้สองเสา เพิ่นสิใส่อีกสองเสา ฮะ เออเอามา ฮะ แม่ถ้าเลื่อนบอลหรือมาให้ไป เออ บ่มี อย่าใส่กันส้นนะ บ่ใส่ก็ได้กันส้นนะ
ใส่บ่ได้ได้แห้งรถบ่พอ
ห่วย มันหนักท้ายบ่
เออกับแปลกแล้วแต่ใจรถบักใหญ่มันคือบ่อยากแห้ง
ดันบ่มีกันชน
เออบ่พื้นแห้งมันน่ะ
โตมันหึกเจ้าเบิ่งสภาพ
45แห้งยังแห้งกว่านี้
บ่เบิ่งโตมันหึก สร้างรถนั่น
ว้าวยังมันฟอร์ดแห้งเต็กแล้ว ใหญ่กว่านี้อีกก็ใช้ฟอร์ดน่ะมันยังแห้งแบบ
อันนี้มัน57หนึ่งมานี่
เจ็ดหัว
เออ
มันคือใหญ่เด้อ
อ้าว
โตมันหึกจังหวะ
57กับ45ได้ซะละ
45มันบ่แห้งแล้ว
อันนี้นะแห้งตกยั่ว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 เวลาเขาดัน
มันนะเจ้าบ่ได้ใส่โล
ใส่
ใส่โล
ดันก็ใส่
แห้งมันบ่ถึง แล้วอีกอย่างมันน่ะนั่น เฮาบ่ได้ถ่วงน้ำหนักมันแห้ง
แห้งตกห่วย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 โอ้ยข่อยว่ามัน ไปขับ 45 แฮงอยู่พุ่น เห็นว่ากันห้วย
ต่างกันไหน
เออ
แฮงมันนัก
เออ แฮงต่างกัน
แต่งท่ออะไรนี่
มันหนักล้อมันบ่ข่อยว่า
เห็นบ่ แต่งท่อแบบนี้
เอาท่อแต่งมา
เอาท่อแต่งมาใส่รถ ปาดปาดรถ เอาบ่เห็นบ่อันเขาใส่ท่อแต่งมันฟูฟู เออ มันดังเวลาเขาแล่นฟู
เขาใส่ท่อดังอะ
เออ
มันบ่มีตัวถ่วงเลย มันมีตัวถ่วงมันหนา บ่ได้อยากแฮงไหน เอาคันมีตัวถ่วงมันต่างกันรถไหนรถตำมาห้วย เพราะพื้นกับบ่ได้ยากอะไร อันนี้มันมีตัวถ่วงมันน่ะเบา
เอ้า ก็เดี๋ยวว่าเขาอันแถมให้ เขาให้อันเฮ็ดใส่เองบ่
เฮ็ดใส่เองไหน
เอ้า แต่ละคันน่ะ
เขาบ่ได้แถมให้
อีก็ฮู้แท้